เขามักจะมีปัญหากับหัวหน้า แล้วเขาก็เปลี่ยนที่ทำงานคือย้ายงานเลยนะครับย้ายมา4รอบแล้วคนนี้ toxic อะแผ่เมตตาไป <laughs> สวดมนต์ทำบุญให้เขาเยอะๆ ถ้ามันย้ายไม่ได้อยู่ห่างมากไม่ได้ก็มีปฏิสัมพันธ์เท่าที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ต้องบอกแบบนี้นะเวลาเคสที่ผมได้ยินคำว่า toxic เนี่ย โอ้โหมันก็เป็นอีกหนึ่งเคสคลาสสิกเหมือนกันว่าเขา toxic จริงหรือว่ามันเป็น toxic เฉพาะ issue ที่เราหรือว่าประเด็นที่เราไม่โอเค วิธีการเช็คง่ายๆก็ลองมองไปรอบๆว่าคนอื่นเขารู้สึกไงกับคนคนนี้ก่อนสมมติว่าคุณกอเนี่ยคนอื่นรู้สึกไงกับคุณกอเนี่ย ถ้าแบบ เราเช็คแล้วว่า หลายๆคนนะ 70-80% ก็ รู้สึกว่าคุณกอ toxic แน่ๆแล้วคุณกอก็ดูไม่ได้มีเพื่อนที่ทำงานแล้วก็ดูแบบมีพฤติกรรมที่เป็นเอกฉันท์ว่าคนนี้ toxic อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยผมจะแนะนำว่าก็อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆเพราะว่า อย่าคิดว่าจะไปเปลี่ยนอะไรเขาอย่างง่ายๆเร็วๆเด็ดขาดอะไรเงี้ยครับอยู่ห่างๆแผ่เมตตาไป <laughs> สวดมนต์ทำบุญให้เขาเยอะๆอะไรเงี้ยครับให้มันหมดเวรหมดกรรมต่อกันแต่ว่ามันจะมีอีกเคสหนึ่งที่เฮ้ยจริงๆเขาไม่ได้ toxic แต่เขามีประเด็นนะครับมี issue บางอย่างที่มันทำให้เราปี๊ดอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจ คือเราไม่ชอบคนสไตล์เนี้ย เช่นเรา อาจจะไม่ชอบคนเสียงดัง มันมีนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่ชอบคนแบบ ไม่ละเอียดหงุดหงิดทุกทีเลย ส่งงานมาเนี่ยโหผิดเต็มเลยข้อความผิดเต็มเลยแล้วเราแบบรู้สึกว่าปี๊ดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเราอาจจะไม่ชอบคนพูดห้วนๆสมมติคนเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่พูดห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยอาจจะต้องมา work หรือทำงานกับตัวเองก่อนว่าสไตล์ไหนที่เราไม่ชอบอย่าเพิ่งไปคือถ้าเราไปแปะป้ายว่าเขา toxic เนี่ยมันจะแก้ยากละแต่ว่าให้ดูที่แค่ตัวพฤติกรรมก่อนว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมนี้ ปัญหาเนี้ยเป็นหนึ่งในปัญหาคลาสสิกเลยครับคนรู้สึก burnout ทำงานไปเรื่อยๆรู้สึกแบบทำไปวันๆอะไรเงี้ยถ้าหมดไฟแนะนำแบบเบื้องต้นเลยก็คือว่าพยายามกลับไปหากลับไปถามตัวเองให้เจอว่าวันแรกที่เราเริ่มต้นทำงานเนี้ยอาชีพเนี้ยเราทำเพื่ออะไรคือแน่นอนแหละเราทำเพื่อเงินแต่นอกเหนือจากเงินนะครับถ้าทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวเลยนะเราไปทำอาชีพอื่นก็ได้ถูกไหมครับ เพราะอะไรเราถึงต้องการเงินจากอาชีพนี้อันนี้คือคำถามที่ต้องถามตัวเอง คือแรงจูงใจอ่ะทุกคนมีแต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นมัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ถ้ามองแบบมองภาพรวมเนี่ยเขาก็จะมองว่า มันคือเงินอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่ใช่เงินมันไม่เคยมีใครมีแรงจูงใจเป็นเงินอย่างเดียวครับ บางคนต้องการการยอมรับจากบทบาทเนี้ยจากอาชีพนี้ และออกเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยได้ครับ <laughs> อันนี้พูดตรงๆใช่ไหมล่ะ คือ แต่ว่า คืออย่างนี้เวลาเราแก้ปัญหาครับ มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แบบ มันจะเป็นระดับมันจะมีความลึกของมันเนาะ ถ้าเราแก้ปัญหาโดยสิ่งที่มันผิวๆอะครับ มันเหมือนกับการตัดต้นไม้ที่ไม่ได้ถอน <laughs> ที่รากถูกไหมครับ มันแค่ตัดสิ่งที่มันพ้นดินออกมา สุดท้ายมันก็งอกกลับมาใหม่อยู่ดี มันมีแนวโน้มแล้วกันมีแนวโน้มที่จะงอกกลับมาใหม่ แต่ถ้าการลาออก ถ้าจริงๆแล้ว ต้นเหตุนะครับรากของปัญหาความรู้สึก burnout แบบหมดไฟไม่อยากมาทำงานมันเกิดจากคน ที่อยู่แวดล้อมจริงๆ แล้วเรา เหมือนกับสามารถสรุปมาได้จริงๆว่าอ๋อคนในที่นั้นนะณที่นั้นๆเนี่ย ไม่ใช่คนสไตล์ที่แบบที่เราต้องการจริงๆอ่ะการลาออกมันก็จะช่วยได้ครับ แกะดำ ใน <coughs> ที่นี้คือเข้าพวกไม่ได้ คนไม่รับเราเข้าไปในพวกเลย คำถามต่อไปคือเราอยากจะเข้าไปใน ฝูงในกลุ่มไหม ถ้าสมมติว่าอยากเข้า มันก็อาจจะต้องมีบางอย่างที่เราจะต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะสละบางตัวตนของเราไปบ้าง เช่นกลุ่มนี้สมมุติอันนี้ผมสมมุติเลยนะ สมมติกลุ่มนี้เป็นกลุ่มรักสวยรักงาม แต่เราเป็นสายแบบ โอ้โหสาวแบบ โนเรื่องพวกนั้นเลย เราอาจจะต้องมีบ้าง อาจจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อจะเข้าไปในกลุ่ม ซึ่ง เราทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทิ้งตัวตนไปสัก 100% ขนาดนั้น เราก็ยังมีความสุขเราเลือกได้ครับว่าเราจะทำพฤติกรรมอะไรตราบใดที่เรารู้ที่มาที่ไปของการทำพฤติกรรมนั้นว่าเราทำเพื่ออะไร ปัญหามันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัว <laughs> ปัญหาอาจจะอยู่ที่ mindset หรือว่าทัศนคติของเรา ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูก ไม่ได้บอกว่าแย่นะครับ แต่ว่า มันมีอาจจะมีบางเรื่องที่เรามักจะดึงดูดคนแบบนี้ผมเปรียบเทียบแบบนี้แล้วกัน เหมือนผู้หญิงที่แบบว่าเลิกกับผู้ชาย หรือผู้ชายเลิกกับผู้หญิงก็ได้นะ ฉันเลิกกับคนคนนี้เพราะเขานิสัยแบบนี้ 1 2 3 4เขานิสัยแย่ ฉันนิสัยดีหมดเลย เลิกไปละ มีแฟนใหม่ แฟนใหม่เนี่ยเหมือนแฟนเก่าเป๊ะทุกอย่างเลย อันนี้ผมเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบกับการทำงานเนาะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจาก ฝั่งนั้นฝั่งเดียว แต่มันอาจจะเกิดบางส่วนอาจจะเกิดจากเราด้วย อันนี้ครับอยากให้ลองมาเขียนก็ได้นะครับ วิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะ มันมีอะไรในตัวเราไหมนะที่แบบมันจะดึงดูดคนแบบนี้หรือทำให้มันเกิดสถานการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยเพราะผมเจอเคสเยอะมากที่ว่าเขามักจะมีปัญหากับหัวหน้า แล้วเขาก็เปลี่ยนที่ทำงานคือย้ายงานเลยนะครับย้ายมา4รอบแล้ว เจอหัวหน้าสไตล์เดิมเป๊ะ ทั้ง4ที่ จริงๆผมก็มาเนี่ยครับกึ่งๆแบบว่า coaching เขาแล้วก็คุยกับเขาเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยมันจริงๆมันก็คือสไตล์การทำงานของเขาอะคือเขาเป็นสายแบบว่าอาจจะไม่ชัดเจน และพอเราไม่ชัดเจนนะครับมันจะไปกระตุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งมันต้องยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ก็คืออีกฝ่ายก็คือจะไล่บี้งานที่แบบชัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาอยู่ใน comfort zone นานๆมันสุดท้ายมันจะไปตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นแหละก็คือกลัวเนาะเริ่มทำอะไร เล็กๆก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตั้งเป้าใหญ่เช่นแบบว่าเปลี่ยนงานไปเลยเปลี่ยนสายงานไปด้วยสมมุติว่าจากเราทำงาน เป็น media มาเนาะเราเปลี่ยนไปเป็น marketing เลยอย่างเงี้ยมันฉีกไปเลยอย่างเงี้ยแน่นอนว่าแบบโหมันใหญ่ไปก็เริ่มเล็กๆก่อนครับขายของออนไลน์หรืออะไรก็ได้ที่เราเริ่มได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องเปลี่ยนสถานะปัจจุบันไปมากนะครับแค่ลงทุนเวลาวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงลงทุนความรู้เพิ่มนิดหน่อยก่อน ค่อยๆเพิ่มค่อยๆขยายเพราะว่าถ้าเรามองว่าการออกจาก comfort zone คือการแบบโหต้องออกไปไกลๆเลยเนี่ยมันจะรู้สึก ยิ่งกลัวครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าเราแค่ไปแตะขอบของ comfort zone แล้วลองขยับปลายเท้าออกเลยจากขอบของ comfort zone ไปสัก ครึ่งก้าวก่อนก็ได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นครับ soft skill หรือว่าทักษะ ที่มันอาจจะ ไม่ได้ถูกสอนในโรงเรียนหรือว่าในมหาวิทยาลัยหรือว่า สอนที่แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนเนาะแต่ตอนเนี้ยหลายๆที่พูดถึงคำคำนี้ละ soft skill ในการทำงานนะครับอันนี้คือทั่วโลกเลยเนาะมีบทความมีหนังสือพูดเรื่องนี้เยอะมากเลยแต่ผมก็ยังพบว่า หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ฝึกสิ่งนี้ชัดเจนจริงจังสักเท่าไหร่อยากให้ เรียกว่าให้ความสำคัญกับมันเพราะว่ามันจะมีคำพูดนึงว่าคนอ่ะจะ ได้รับการคัดเลือกเข้ามาทำงานเนี่ยครับสมัยก่อนนะจะมีคำคำนี้คือคนจะได้รับการคัดเลือกเข้ามาทำงานจาก hard skill แต่ว่าจะก้าวหน้าเติบโตในการทำงานจาก soft skill สมัยก่อนจะพูดสิ่งนี้ แต่ว่ายุคนี้ คำพูดนั้นเปลี่ยนไปแล้วคำพูดเปลี่ยนไปเลยว่าคนจะได้รับการคัดเลือกให้เข้ามาทำงานเนี่ยครับทั้งจาก hard skill และก็ soft skill คนจะดูเรื่องของภาวะผู้นำเรื่องของทัศนคติ ด้วยเดี๋ยวนี้มันมีแล้วฉะนั้นมันช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการทำงาน สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียด search ใน Google ว่า Massive Momentum นะครับก็จะมีทั้ง YouTube ตอนนี้หลักๆเลยคือเราทำคอนเทนต์ใน YouTube เป็นคอนเทนต์เป็นรายการหลายๆรายการเลยครับเกี่ยวกับการให้ความรู้แต่เป็นความรู้แบบย่อยง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกสนานด้วยนะครับไม่ได้รู้สึกโหเครียดขนาดนั้นสำหรับคนทำงานยุคใหม่นะครับก็จะเป็น YouTube Channel ที่ชื่อว่า Massive Momentum เลย